สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ Loogplarn Channel นะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ จังหวัดลำพูนนะครับและตอนนี้ Loogplarn Channel อยู่ที่นี่เลยฮะทุ่งกิ๊กนะทุ่งกิ๊กซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel จะพาเพื่อนๆมาตั้งแคมป์แล้วก็พามาดูบรรยากาศนะใน ทุ่งกิ๊กเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ลานกางเต็นท์เป็นยังไงห้องน้ำเป็นยังไงแล้วก็สวัสดิการอื่นๆนะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูห้องน้ำนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้เนาะ ถ้าดูตามทิศเนี่ยห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับของตัวลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็จะมี ผู้ชายนะฮะ แล้วก็ห้องน้ำหญิงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำชาย ก็ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับดูแล้ว ต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับเพื่อความ สะอาดเนาะ รองเท้าผ่านวางนี่เนาะแล้วก็ใส่รองเท้าแตะเข้าไปเนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ห้องน้ำก็มีทั้งห้องอาบน้ำเนาะ เนี่ยห้องน้ำแล้วก็ห้องสุขา ก็ดูสะอาดสะอาดดีนะแล้วก็มีกระดาษชำระให้ด้วยนะครับ อ้อมไปด้านหลังก็จะมีที่ปัสสาวะนะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็สะอาดสะอ้านดีนะ สำหรับลานกางเต็นท์ทุ่งกิ๊กนี่ก็จะเป็นลานโล่งๆแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ ลานโล่งๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ โอ้กางเต็นท์ได้เยอะมากนะเยอะมากแล้วก็ <laughs> พื้นที่นี่เลือกเอาได้ตามสบายเลยนะครับผม นะเนี่ยก็จะมีทั้งเต็นท์ของอุทยานแล้วก็เต็นท์ที่เพื่อนๆสามารถนะ นำเอามาเองได้นะครับโดยเสียค่าบริการ นะครับผม นะตอนนี้ลานกว้างมากเลยนะครับเพื่อนนะแล้วก็สวยนะหญ้านี่เขียวเลยนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะมีกวางนะแต่ว่าตอนนี้ Loogplarn Channel ไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะครับว่ามีกวางหรือว่ามีกระต่ายอะไร อยู่แถวนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูลานกางเต็นท์ก่อนแล้วกันเนาะว่ามัน สุดยอดแค่ไหนนะตอนนี้นะ เนี่ย เราเห็นเพื่อนๆเนี่ยเริ่มเอาเต็นท์มากางกันเยอะแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วเพื่อนนะแดดร่มลมตกแล้วก็อากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ฮะดูบรรยากาศนะโอ้โหให้ดูภาพแนวกว้างๆนะเพื่อนนะโอ้โห เนี่ยเพื่อนสามารถนำนะครอบครัวนะครับมาปั่นจักรยานเล่นได้นะที่นี่นะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม แล้วก็เงียบสงบนะแล้วก็อากาศเย็นสบายนะ สวยงามเลยเป็นป้ายเช็คอินอีกตัวหนึ่งนะของ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงแล้วก็ที่นี่ทุ่งกิ๊กนะครับ เดี๋ยวเรา Channel จะให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนักแคมปิ้งเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ นะแล้วก็มาเป็นครอบครัวนะ ดูฮะ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ได้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นกีฬาแบดมินตันฟุตบอลขี่จักรยานนะเพื่อนสามารถที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ใน ทุ่งกิ๊กนะทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าไว้บริการนะครับผม มี น้ำส้มตำนะ แล้วก็อาหารเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เครื่องดื่มนะครับไว้บริการตรงนี้เนาะปิ้งคอฟฟี่
ยังมีเวลา ถึงว่าให้ทำไมคนมัน
นี่ นะ campsite ของเราก็จะปลีกวิเวกนิดนึงนะครับ เต็นท์ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น เนี่ยสนามเดินป่านะครับ10 ปีแล้วนะครับ เมนูรองท้องนะครับ ตอนนี้เราหุงข้าวอยู่นะครับ หุงข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ สเต็ก เราหมักสเต็กไว้นะครับเนี่ย หมักสเต็กไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดสเต็ก แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อเนี่ย ส้มตำเนาะ แล้วก็มีขนม ง่ายๆครับง่ายๆ ย่างสเต็กนะครับตอนนี้ ตอนนี้มดบุกครับเพื่อนครับโอ้โหครับนี่ฮะ ต้องเอาแป้งมาโรยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้กินดีเลยครับมดบุกครับ ตายแล้ว โรยโรยโรยทั่ว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะเพื่อนนะ ก็หลายๆเต็นท์ก็เริ่มนอนกันแล้วนะครับตอนนี้นะ เริ่มนอนกันแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยเราไม่มีกิจกรรมอะไรทำเลยก็เลย มาดูดาวครับเพื่อนๆครับเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับ ดาวเยอะมากครับเพื่อนนะดาวเยอะจริงๆ ก็ตอนนี้Loogplarn Channel นะเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วนะพร้อมที่จะนอนแล้วนะครับเพื่อนนะอากาศข้างนอกก็เย็นนะค่อนข้างเย็นมากๆเลยนะแต่ว่าพอเข้ามาในเต็นท์แล้วเนี่ยก็ ความเย็นก็ลดลงแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่นะก็ใส่เสื้อแขนยาวนะตอนนี้แล้วก็จะมี พวกถุงนอนนะฮะเนี่ยฮะ มีถุงนอนมีแผ่นรองนอนโอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยว เราเจอกันวัน พรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะฮะ เนี่ยให้ดูน้ำค้างนะ น้ำค้างเยอะมากนะครับ แล้วก็นะมัน ก็เลยเกิดการกลั่นตัวเนาะเนี่ยฮะ เต็มหมดเลย ของผมก็น่าถ้าจะโดนก็น่าจะโดนฝั่งนี้ฮะเนี่ย ก็ น้ำค้างลงเยอะมากแต่ก็กันได้นะกันได้นะกันได้พอสมควรเลยก็สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนตอนนี้ <laughs> ประมาณ 6:45 น.แล้วนะครับแล้วก็ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วนะ ก็ <coughs> เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆแล้วกันนะสำหรับลานกางเต็นท์ ทุ่งกิ๊กนะครับ ดูนั้นเพื่อนตอนนี้เนี่ย เริ่มมี แสงสว่างขึ้นมาแล้วนะแล้วก็บรรยากาศตอนเช้านี่ดีมากนะครับดีมาก เดี๋ยวดูลานกางเต็นท์มุมกว้างๆเลยเนาะ โอ้โห เมื่อคืนก็Loogplarn Channel ก็นอนเต็นท์ตัวนี้นะครับ เป็น Naturehike เนาะแล้วก็ ให้ลูกสาวนอนเต็นท์ ตัวใหญ่นะครับ นี่ฮะ Naturehike Cycling นะเป็นเต็นท์สำหรับคนเดียวนะ ส่วนนุ่นก็คนเดียวเหมือนกันแต่อันใหญ่เวอร์เลย ตรงหน้าที่ทำการอุทยานนะเหมือนจะมีเสาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเสาสัญญาณนะเพียงแต่ว่า ในทุ่งกิ๊กเนี่ยมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ ของ Loogplarn Channel เนี่ยใช้เป็น dtac นะแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะตอนนี้ นะมันไม่มีสัญญาณไม่แน่ใจว่าของค่ายอื่นไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า True เนี่ย มันมีหรือเปล่านะ <laughs> แต่ของ Loogplarn Channel นะไม่มีนะครับ dtac นะ เดี๋ยวเราจะทำการ <coughs> ต้มกาแฟนะต้มกาแฟกันเช้าๆนะเพื่อนๆนะ โอ้โหเช้าๆแบบนี้ต้องกินกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทำซุปข้าวโพดนะครับซุปข้าวโพดกินตอนเช้านี่นะให้วัยรุ่นกินหน่อย ไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไงนะอาจจะต้องตอนมาเนี่ยมันแข็งอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มันนิ่มแล้วนะหลายวันนะ การเคี่ยวซุปข้าวโพดนะเพื่อนนะเราต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ให้มันอุ่นไปเรื่อยๆนะ
ได้เยอะจัง จับไงอะ
วางไว้ก่อน อ่ะ รสชาติเป็นไง จืดนะ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหม วิ่งไปนู่นแล้ว เข้าป่าไปแล้ว โอเคนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ Loogplarn Channel พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ลำพูนนะ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงแล้วก็ลานกางเต็นท์ทุ่งกิ๊กนะครับผมนะทุ่งกิ๊กนะสวยงามนะครับสวยงามเพื่อนๆสามารถตามมาได้นะสามารถที่จะพาครอบครัวมากางเต็นท์ทำกิจกรรมหลายๆอย่างได้เลยนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะบอกนิดนึงก็คือว่าเวลาเรามาที่ทุ่งกิ๊กเนี่ยนะฮะ มันจะมีข้อระวังอยู่นิดนึงก็คือว่า บริเวณทางเข้าเนี่ยมันก็จะมี รถสวนกันนะครับทางมันก็จะแคบนิดนึงเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยบางทีมันจะมีรถสวนกันแล้วก็ต้องใช้การหลบหลีก นิดนึงอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะเพื่อนนะ นอกจากนั้นทุกอย่างโอเคหมดนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะมีร้านค้า ของเบตเตอร์เลตเล็กๆน้อยๆนะไว้บริการมีห้องน้ำเนาะ แล้วก็สถานที่ดีเงียบสงบนะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel ต้องลาไปแล้วนะครับเราจะเจอกันใหม่ในทริปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย